สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์การครับ ห้องเรียนวัยเกษียณ เพราะว่าการเรียนรู้นะครับ ไม่มีวันเกษียณเหมือนอายุนะครับ วันนี้นะครับเรามาใน อี พี ของอุปกรณ์ช่วยทำเกษตรอัจฉริยะนะครับ เกษตรอัจฉริยะคืออะไรเกษตรอัจฉริยะก็คือการทำการเกษตรนะครับ โดยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ลดของเสียนะครับ โดยนำเอาเทคโนโลยีทางดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยในการทำการเกษตรนะครับ จะมีกระบวนการเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อุปกรณ์ช่วยทำการเกษตร การเกษตรอัจฉริยะหมายถึงการทำการเกษตรสมัยใหม่ ด้วยการใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ การเกษตรแม่นยำสูง หมายถึง การใช้เทคโนโลยีและการจัดการข้อมูลมาใช้ในการแปลงการทำการเกษตรให้เข้ากับสภาพพื้นที่ โดยการใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์ การนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อบริหารการจัดการการด้านการเกษตร องค์ประกอบในการทำเกษตรอัจฉริยะ อาจจะประกอบไปด้วยการระบุตำแหน่งพื้นที่เพาะปลูก โดยระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ การแปลผลและการวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ได้อย่างเหมาะสม การบริหารจัดการพื้นที่โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ถ้าเราอยากจะทราบถึงระบบข้อมูลสารสนเทศ หรือ Geographic Information System หรือ จี ไอ เอส คือกระบวนการทำงานเกี่ยวกับข้อมูลในเชิงพื้นที่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ที่ใช้กำหนดข้อมูลและสารสนเทศที่มีความสัมพันธ์กับตำแหน่งในเชิงพื้นที่ เช่น ที่อยู่บ้านเลขที่ สัมพันธ์กับตำแหน่งในแผนที่ ตำแหน่งเส้นรุ้ง เส้นแวง ข้อมูลและแผนที่ จี ไอ เอส เป็นระบบข้อมูลสารสนเทศที่อยู่ในรูปแบบของตารางข้อมูลและฐานข้อมูลที่มีส่วนสัมพันธ์กับข้อมูลเชิงพื้นที่ ซึ่งรูปแบบและความสัมพันธ์ของข้อมูลเชิงพื้นที่ทั้งหลาย จะสามารถนำมาวิเคราะห์ด้วย จี ไอ เอส ทั้งนั้น และทำให้สื่อความหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่สัมพันธ์กับเวลาได้ เช่น การแพร่ขยายของโรคระบาด การเคลื่อนที่ การย้ายถิ่นฐาน การบุกรุกทำลาย การเปลี่ยนแปลงของการใช้พื้นที่ หรืออื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้เมื่อปรากฏบนแผนที่ ทำให้สามารถแปลและสื่อความหมายใช้งานได้ง่าย การให้น้ำสำหรับพืชต้องอาศัยข้อมูล อุณหภูมิอากาศ ความชื้นอากาศ ความชื้นดิน เนื่องจากพืชใช้น้ำเป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ช่วยให้รากพืชดูดและลำเลียงแร่ธาตุและสารอาหารในลำต้น และยังช่วยปรับอุณหภูมิ ช่วยให้กระบวนการต่างๆดำเนินไปได้ นอกจากนี้ น้ำยังให้ธาตุออกซิเจนและธาตุไฮโดรเจนแก่พืชด้วย ถ้าพืชขาดน้ำก็จะเหี่ยวเฉาได้นะครับ อุปกรณ์ควบคุมการให้น้ำสำหรับพืชนะครับ เช่นเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิอากาศ เซ็นเซอร์วัดความชื้นอากาศ เซ็นเซอร์วัดความชื้นดิน มีหลากหลายมากมาย ตัวอย่างของเซ็นเซอร์ นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ หรือ temperature sensor มีความแตกต่างกันไป ตั้งแต่อุปกรณ์ควบคุม อุณหภูมิแบบธรรมดาไปจนถึงเซมิคอนดักเตอร์ประเภทที่มีความไวสูง ซึ่งสามารถควบคุมกระบวนการที่ซับซ้อนได้ อุณหภูมิคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลและอะตอมที่ก่อให้เกิดความร้อน และยิ่งการเคลื่อนที่มากเท่าไหร่นะครับ ความร้อนก็ยิ่งจะมากขึ้นเท่านั้น เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิจะวัดปริมาณพลังงานความร้อน หรือแม้แต่ความเย็นที่สร้างขึ้นโดยวัตถุหรือระบบ ทำให้เราสามารถรับรู้หรือจับการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพของอุณหภูมินั้นได้ทั้งแบบอนาล็อกหรือดิจิตอล นะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิหลายประเภทนะครับให้เลือกใช้งาน และทั้งหมดมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริง เซ็นเซอร์อุณหภูมิ ประกอบด้วย สอง ประเภทพื้นฐานทางกายภาพด้วยกันก็คือ หนึ่ง ประเภทเซ็นเซอร์แบบสัมผัส เซ็นเซอร์ประเภทนี้ใช้หลักการนำความร้อนจำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุเพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สามารถใช้ตรวจ จับอุณหภูมิของแข็งของเหลวหรือก๊าซในอุณหภูมิต่างๆได้ สอง เซ็นเซอร์แบบไม่สัมผัสนะครับ เซ็นเซอร์ประเภทนี้ใช้พาความร้อนและการแผ่รังสี เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ สามารถใช้ตรวจจับของเหลวและก๊าซ ที่ปล่อยพลังงานที่เปล่งประกายออกมาเมื่อความร้อนสูงขึ้น และความเย็นจะตกลงสู่ด้านล่าง ในกระแสพาความร้อนหรือการตรวจจับพลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุในรูปแบบของรังสีอินฟราเรดได้ นะครับ ชนิดของเซ็นเซอร์อุณหภูมิก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะสรุปรวบยอดออกมา ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เป็นสามประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ เทอร์โมสแตท นะครับ เทอร์โมสแตท เป็นเซ็นเซอร์หรือสวิตช์อุณหภูมิเชิงกลแบบสัมผัส ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยโลหะสองชนิดที่แตกต่างกัน เช่น นิกเกิล ทองแดง ทังสเตน หรืออลูมิเนียมนะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันเพื่อสร้างแถบ bimetallic นะครับ อัตราการขยายตัวเชิงเส้นที่แตกต่างกันของโลหะทั้งสองชนิดทำให้เกิดการ ตัดเชิงกลนะครับ เมื่อได้รับความร้อน แถบโลหะสามารถใช้เป็น สวิตช์ไฟฟ้าหรือ วิธีเชิงกลในการทำงานของสวิตช์ไฟฟ้าในระบบควบคุมอุณหภูมิ และใช้อย่างกว้างขวางเพื่อควบคุมองค์ประกอบของความร้อนในหม้อน้ำเตาเผา ถังเก็บน้ำร้อนและในรถยนต์ ระบบระบายความร้อนหม้อน้ำเซ็นเซอร์ชนิดนี้มีความแม่นยำไม่สูงมากเมื่อเทียบกับเซ็นเซอร์ชนิดอื่นๆนะครับ ต่อมาครับ เทอร์มิสเตอร์นะครับ เทอร์มิสเตอร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นตัวต้านทานชนิดพิเศษซึ่งเป็นความต้านทานทางกายภาพเมื่อสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เทอร์มิสเตอร์โดยทั่วไปทำจากวัสดุเซรามิกนะครับ เช่นออกไซด์ของนิกเกิลนะครับแมงกานีสหรือโคบอลต์ที่เคลือบในแก้วซึ่งทำให้เสียหายได้ง่ายข้อได้เปรียบหลักของเทอร์มิสเตอร์คือความเร็วในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความแม่นยำและการทำซ้ำนะครับเทอร์มิสเตอร์ส่วนใหญ่นะครับมีค่าสัมประสิทธิ์ อุณหภูมิเชิงลบของความต้านทานหรือ เอ็น ที ซี นั่นคือค่าความต้านทานจะลดลงเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นและแน่นอนว่ามีบางชนิดที่มีสัมประสิทธิ์อุณหภูมิเป็นบวก ในนั้น ค่าความต้านทานจะสูงขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นครับ เทอร์มิส เทอร์มิสเตอร์นะครับวัดอุณหภูมินะครับหลายรุ่นใช้ ในเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมินะครับทำจากวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ประเภทเซรามิกโดยเทคโนโลยีโลหะออกไซด์เช่นแมงกานีสโคบอลต์และนิกเกิลเป็นต้นนะครับโดยทั่วไปวัสดุ เซมิคอนดักเตอร์จะขึ้นรูปเป็นแผ่นกดขนาดเล็ก หรือลูกบอลซึ่งปิดผนึกอย่างแน่นหนาเพื่อให้การตอบสนองเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว นะครับต่อมาครับเป็นเทอร์โมคัปเปิลนะครับเทอร์โมคัปเปิลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้กันมากที่สุดในบรรดาเซ็นเซอร์อุณหภูมิทุกประเภทนะครับเทอร์โมคัปเปิลได้รับความนิยมเนื่องจาก การใช้งานที่เรียบง่ายองค์ประกอบที่ไม่ซับซ้อนนะครับความเร็วในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนื่องจาก หลายๆอย่างนะครับ เทอร์โมคัปเปิลนะครับยังมีช่วงอุณหภูมิที่กว้างที่สุดนะครับ ตั้งแต่ลบสองร้อยไปถึง สองพัน องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่ง จากเซ็นเซอร์อุณหภูมิที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าใจได้นะครับว่ามีหลากหลายนะครับหรือหากต้องการวัดค่าปุ๋ยในน้ำสำหรับการปลูกพืชนะครับก็ต้องใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น อี ซี นะครับ ซึ่งค่า อี ซี นะครับมีผลต่อพืชนะครับการปลูกพืชในสารละลายที่มี อี ซี สูงนะครับกับการปลูกพืชในสารละลายที่มี อี ซี ต่ำนะครับมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ โดยทั่วไปนะครับในระบบไฮโดรโปนิกนะครับการวัดความเข้มข้นของสารละลายในถังสารละลายนะครับจะวัดเป็นค่า อี ซี นะครับหรือ Electrical Conductivity นะครับโดยมีหน่วยเป็น นะครับ เอฟ เอส per centimeter นะครับซึ่งค่าจะอยู่ในระหว่างนะครับหนึ่งถึงสี่นะครับ เอ็ม เอส per cm นะครับการตอบสนองของผลผลิตนะครับต่อค่า อี ซี คือเมื่อ อี ซี ต่ำนะครับผลผลิตก็จะต่ำนะครับและเมื่อ อี ซี อยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็จะได้ผลผลิตที่สูงนะครับแต่เมื่อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มไปจนเยอะเยอะจนเกินไปนะครับผลผลิตก็จะต่ำลงเช่นกันนะครับแสดงว่า curve นะครับเป็น curve ระฆังคว่ำนะครับ curve ของค่า นะครับผลผลิตต่อค่า อี ซี เนี่ยจะเป็นระฆังคว่ำนะครับ ดังนั้น การหาค่า อี ซี ที่เหมาะสมนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับเมื่อเรานะครับดูค่า อี ซี นะครับ ใน การปลูกพืชผักนะครับ เมื่อเราดูค่า อี ซี ที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ เอ็ม เอส per ซี เอ็ม นะครับ จะทำให้ผลผลิตที่ได้มีค่าอ่อนนุ่มนะครับ ซึ่งจะดีในการปลูกผักสลัดนะครับ ทำให้ผักมีรสชาติอร่อยไม่ขมนะครับ แต่ถ้าในมะเขือเทศและผักชนิดอื่นที่เก็บผลสดนะครับ คุณภาพของผลจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากผลอ่อนนุ่มเกินไปและรสชาติจะไม่ค่อยดีนะครับ นอกจากนี้จะทำให้อายุหลังการเก็บเกี่ยวทั้งผักและ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สั้นด้วยนะครับ แต่เมื่อเพิ่มค่า อี ซี สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ช่วยให้พืชมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีการเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เพิ่มน้ำหนักใบผลและดอกนะครับ ทำให้คุณภาพผลผลิตดีขึ้น เช่นซอสมะเขือเทศ จะมีปริมาณน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ปริมาณธาตุอาหารและกรด ในผลผลิตเพิ่มขึ้น และยังมีอายุหลังการเก็บเกี่ยวนั้นขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้า อี ซี สูงเกินไปก็จะทำให้ผักสลัดมีรสขมได้นะครับ การปลูกพืชในค่าที่มี อี ซี สูงๆนะครับ จะดูแลยากนะครับ กว่า การปลูกพืชใน อี ซี ต่ำนะครับ นะครับ เนื่องจากถ้ามีตัวค่า อี ซี มากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ ผักผลไม้ของเราเนี่ย นะครับ มีการเสียหายมากขึ้นนะครับ ค่าที่ นะครับ ค่ามาตรฐานสำหรับน้ำนะครับ ที่นำมาใช้ในการปลูกไฮโดรโปนิกนะครับ จะต้องมีค่าเริ่มต้นก่อนใส่ปุ๋ยเนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสาม นะครับ เอ็ม เอส per ซี เอ็ม นะครับ หากค่าเกินนะครับ ก็จะทำให้มีข้อจำกัดในการใส่ธาตุอาหารให้กับพืชได้นะครับ เพราะว่า อี ซี นะครับ อาจจะ อาจจะเกินนะครับ กว่าที่พืชต้องการได้นะครับ จนกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ น้ำที่เหมาะสมที่สุดในการนำมาปลูกพืชไฮโดรโปนิกก็คือน้ำฝนนะครับ น้ำประปา หรือน้ำ ประปานครหลวงนะครับ เนื่องจากมีค่า อี ซี ต่ำนะครับ และเป็นแหล่งน้ำที่มี นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ส่วนน้ำที่ไม่แนะนำให้มาใช้ก็เช่นน้ำบาดาลนะครับ เนื่องจากส่วนใหญ่น้ำบาดาลจะมีค่า อี ซี สูงนะครับ และยังมีแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ หรือหินปูน นะครับ สาเหตุของความกระด้างในน้ำทำให้ปุ๋ยตกตะกอนได้ง่ายด้วย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรานำเอาระบบ ช่วยนะครับในการปลูกพืชมาใช้งานก็จะทำให้การ ปลูกพืชนะครับมีผลผลิตที่ดีนะครับ นะครับ ที่จริงนะครับ พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับ เป็นแหล่งอาหารที่มี นะครับความสำคัญนะครับที่ไม่สามารถสร้าง นะครับ ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้นะครับ กระบวนการสร้างอาหารของพืชเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ซึ่งไม่มีน้ำนะครับ และมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบนะครับ มีแสงมีคลอโรฟิลล์นะครับทำให้ได้ผลผลิตคือน้ำตาล น้ำและก๊าซออกซิเจน ปัจจัยที่สำคัญในกระบวนการ สังเคราะห์ด้วยแสงได้แก่คลอโรฟิลล์แสงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้ำและแร่ธาตุนะครับ กระบวนการซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ ช่วยให้พืชเกิดการหมุนเวียนของก๊าซและแร่ธาตุในดินนะครับทำให้เกิดความสมดุลของธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นกระบวนการที่พืชสีเขียวใช้พลังงานแสงเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี โดยมีน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบ ผลจากการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ นอกจากออกซิเจนแล้วนะครับ จะได้คาร์บอนได คาร์โบไฮเดรตนะครับ เป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอนหกอะตอมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ทำให้เกิดสมดุลทางธรรมชาตินะครับ นะครับ ซึ่ง จากที่กล่าวมานะครับ เราก็จะต้องใช้เซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งก็คือเซ็นเซอร์แสงนะครับ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เป็นแปลงค่าความต้านทาน นะครับ ที่ผ่านตัวเมื่อมีแสงมาตกกระทบนะครับ หรืออุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงการนำไฟฟ้าที่มีแสงมาตกกระทบนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานต่างๆ ก็ มีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีตรวจวัดอากาศ เครื่องวัดปริมาณน้ำฝน เครื่องวัดความเร็วลม หรือเครื่องวัดทิศทางของลมนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มีส่วนสำคัญมากนะครับ ส่วนที่สำคัญของเซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผงวงจรนะครับ หรือแผ่น พี ซี บี นะครับ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัว พี ซี บี นี้นะครับ ก็ยังอยู่ในอากาศยานไร้คนขับนะครับ หรือโดรนอีกด้วยนะครับ ซึ่ง ในขณะนี้นะครับ อุปกรณ์ ที่ผมได้กล่าวนะครับ มาก็คือเซ็นเซอร์หรือว่าโดรนนะครับ ได้มีบทบาทเกี่ยวกับการทำการเกษตรเป็นอย่างมากนะครับ เป็นไงครับสำหรับวันนี้ นะครับ ในหัวข้อของ อุปกรณ์ช่วยทำเกษตรอัจฉริยะนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้ก็สามารถดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ นะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราดูอุปกรณ์ช่วยทางการเกษตรอัจฉริยะกันแล้ว เป็นไง อัจฉริยะไหม อ่ะอัจฉริยะแล้วสิ สนใจนะครับ ถ้าสนใจเราสามารถย้อนกลับไปดู วิดีโอนะครับ ใน อี พี ได้อีกหลายๆรอบนะครับ เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันเกษียณเหมือนอายุนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ อาจารย์การห้องเรียนวัยเกษียณขอลาไปก่อน สวัสดีครับ